อาการมันกำเริบแบบไหนบอกสู่ฟังแหน่
เทื่อแรกก็ขึ้นมาก็ขาบวมแล้วก็ไล่ขึ้นมาจนมาฮอดแขน
อืม ถอดแขนแขนกระบวม
แขนก็บวมแล้วก็ท้องก็เริ่มบวมขึ้นมา
อืม นอกจากโตบวมท้องไข่ท้องม่านออกมาสะดือออกมาแล้วนี่นะครับผิวพรรณเฮาตอนนั้นมันเป็นไงนั่นล่ะพ่อ
ตัวโคตรดำครับตาเหลืองมันเหลืองจนว่ามันสิบ่เห็นฮอดตาขาวพุ่นแหล้วครับเพิ่นได้บอกว่าเอายามาลองให้กินเบิ่ง
ครับ
ผมก็เลยลองเอามากินกินแล้วอาการมันก็ดีขึ้นอยู่ครับกินยังบ่ฮอดครึ่งขวดซ้ำบ่ครับ
ยังบ่ถึงครึ่งขวด เห็นผลแล้ว
ครับยาอีหยังที่กินมันบ่ฮอดครึ่งขวดก็คือดีแท้
<laughs> มันคือดีแท้มันเนาะ
ครับเริ่มดีขึ้นเบิดเลยทุกอย่างเลย
ดีขึ้นไปเลย
จากสะดือที่ออกมาก็เริ่มยุบเข้าไปเทื่อละหน่อยเทื่อละหน่อย
สะดือเคยปิ่นมาเป็นกำปั้นก็ยุบเข้าเลย
ครับโอ้ผมว่าตายแล้วก็ซ้ำเกิดใหม่แล้วครับตัวนี้
อยากจะบอกคนที่กำลังเป็นโรคตับคือเฮาไว้ไหนนะครับ
ผมก็อยากให้เบิ่งฟังรายการนี้ก็แล้วก็เบิ่งไว้ว่าผมเป็นอีกบ่แม่นบ่ได้ตัวบ่ได้หลอกไผเป็นอีหลี
อืมอืม อืม
แล้วหลักฐานผมก็มีคือรูปถ่าย
ครับ
แล้วที่ว่านี่อยากให้พี่น้องที่เคยที่เป็นนี่
ครับ
มาลองกินเบิ่ง
อื
แต่ผมบ่ได้รับปากว่าสิหายหรือบ่หายผมบ่ฮู้แต่ตัวของผมนี่เริ่มหายดีขึ้น
ม อืม มาลองกินเบิ่งเอา
ครับผมทดลองเบิ่งเอาคาวตองยศสุนทรนะครับ
จะได้ จะได้ฮู้ ต้องการสั่งซื้อสมุนไพรคาวตองยศสุนทร ติดต่อได้ที่ดีเจโดมสมอช็อปสาขานาทวีเยื้องๆกับเคอรี่นาทวี โทร 084 278 3039 084 278 3039 รับรองได้ของแท้แน่นอนยศสุนทรการันตีครับ